สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนภาพล่าสุดอู ภาณุอดีตพระเอกช่อง 7เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่แฟนละครน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับนักแสดงหนุ่มอู ภาณุเพราะเป็นถึงอดีตพระเอกแถวหน้าของช่อง7สีและเคยประกบคู่กับนางเอกซุปตามาแล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นอัมพชราภาชมพู่อารยาหรือแม้แต่นางเอกเจ้าบทบาทอย่างนุ่นวรนุชที่เป็นถึงนางเอกแถวหน้าของวงการแต่พอเวลาผ่านไปบทบาทที่ได้รับจึงถูกเปลี่ยนไปตามวัยทำให้หนุ่มคนนี้ถูกลดจากสถานะพระเอกมาเป็นพระรองบ้างบางครั้งก็มาเป็นตัวร้ายวันนี้เรามีภาพล่าสุดของหนุ่มคนนี้มาฝากกันด้วยนะคะและต้องบอกว่าถึงแม้จะอายุ 44 ปีแต่เจ้าตัวก็ยังหล่อไม่เปลี่ยนสมกับที่เคยเป็นพระเอกแถวหน้าเลยซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวก็ยังคงรับงานตามปกติและแม้จะเป็นฟรีแลนซ์แต่ก็ขอทำงานให้ช่องเป็นหลักส่วนที่อื่นก็มีมาติดต่อบ้างแต่ก็แล้วแต่ผู้จัดเห็นเหมาะสมซึ่งก็ไม่ได้มายกับงานแสดงเพราะอยู่มาก็ 16 ปีแล้วซึ่งวันนี้เราก็มีภาพล่าสุดของอู ภาณุมาฝากกันด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ